สวัสดีครับวันนี้เราจะทำตัวข้าวผัดเนื้อนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเนื้อเสือร้องไห้นะครับ ครั้งแรกเราจะเอาตัวมันของเสือร้องไห้ไปเจียวก่อนนะครับ
เชฟดีน ทำอาหาร ทำให้ผม เสียอาการ เชฟดีน
พอเราได้น้ำมันนะครับเราก็จะเอาตัว
เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟใส่จาน
ข้าวกล้องของเรานะครับ
ใจ
ลงไปผัดได้เลยครับ
อันนี้ผมไม่เข้าใจ รสชาติอร่อยดีใช่ไหม ต้องลองให้รู้ให้ชัดไปอร่อยจริงไหม อร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยจริงไหมหรือว่าอร่อย
พอเราผัดให้เข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวเนื้อเสือร้องไห้ที่เราทอดไว้นะครับ ลงไปใส่ครับ พอเราผัดให้เข้ากันเราก็จะทำการปรุงรสนะครับ
อร่อยมาก แต่อร่อยมากก็ยิ่งอยาก
เราจะใช้น้ำมันหอยเล็กน้อยนะครับ
เชฟดีน
ครับ
น่ารักมาก แต่อร่อยมากก็ยิ่งอยาก
ก็ซีอิ๊วขาวครับ
อันนี้ผมไม่เข้าใจ
พริกไทยครับ
รสชาติอร่อยดีใช่ไหม
ก็รสดีปลายช้อนนะครับ
ต้องลองให้รู้ให้ชัดไปอร่อยจริงไหม อร่อยจริงหรือเปล่า
แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลครับ
อร่อยจริงไหมหรือว่าอร่อยที่ใจ
จากนั้นเรา
ก็เพราะว่า
โรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับ
ผมไม่รู้ว่าผมกำลังจะบ้า
ก็เร่งไฟแรงแล้วก็ผัดอีกครั้งนะครับ
อยากจะรู้ ว่าผมต้องทำยังไง ผมไม่รู้ว่าผมกำลังจะบ้า อยากจะรู้ว่าเธอจะทำยังไง อันนี้ผมไม่เข้าใจ รสชาติอร่อยดีใช่ไหม ต้องลองให้รู้ให้ชัดไปอร่อยจริงไหม อร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยจริงไหมหรือว่าอร่อยที่ใจ